สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับครูอบอีกเช่นเคยนะคะ หรือว่าครูวารุณียอมพันธ์นะคะ วันนี้นะคะครูอบก็ จะมาขอฝากช่องนะคะ อยากให้ทุกคนช่วยกันกดติดตามช่องการเรียนรู้ของครูอบหน่อยนะคะ ช่องของครูอบมีชื่อว่า ผ่านช่องทาง YouTube นะคะ มีชื่อว่าวารุณียอมพันธ์นะคะ เป็นชื่อภาษาอังกฤษนั่นเอง หรือสามารถที่จะติดตามผลงานของครูอบนะคะ ผ่านช่องทางอีกช่องทางหนึ่งก็คือทางเพจนะคะ ทาง Facebook นะคะ ก็คือห้องสื่อปฐมวัยนะคะ by ครูอบนะคะ ซึ่งในทั้งสองช่องทางนะคะ ก็จะมีเนื้อหาสาระเกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้ของปฐมวัยนะคะ แล้วก็การผลิตสื่อ การทำสื่อต่างๆเกี่ยวกับปฐมวัยนะคะ ยังไงก็ฝากให้ทุกคนนะคะ ช่วยกันกดติดตามช่องทางการเรียนรู้ของครูอบด้วยนะคะ เพื่อที่จะเป็นขวัญและก็กำลังใจนะคะ ในการทำผลงานต่อๆไปค่ะ วันนี้ก็ต้องขอไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย